สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้พบกับพวกเรานะคะ
ใช่
MG Supreme นะคะ
สุพีม
ก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณลูกค้านะคะ ที่อยู่ทั้งทางบ้านนะคะ หรือว่า
ใช่
ทำงานอยู่นะคะช่วงเบรกหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะจะพาไปชมรถ
ใช่ ใช่
MG Extender ของเรานะคะ
ใช่ นะครับ
ซึ่ง MG Extender ของเรานะคะ จะมีหลายรุ่นมาก ๆ เลยค่ะพี่วุฒิ
ใช่
ของเราเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อ่า
559,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ครับตัวแคบมา
ใช่ค่ะ เป็นตัว cab นะคะ แล้วก็มีทั้ง 4 ประตู มีทั้ง 4 wheel ด้วย ให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ
ใช่
ว่าสะดวกใช้งานในรูปแบบไหนนะคะ
ใช่
ซึ่งราคารถ MG Extender ของเรานะคะ เป็นราคาที่ไม่ได้สูงมาก
ใช่
เน้นใช้งานนะคะ แล้วก็กระบะของเราเนี่ย แทบจะเป็นเจ้าแรกเลย ที่มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง
ใช่
4 ล้อเลยค่ะพี่วุฒิ
ใช่
ซึ่งเครื่องยนต์ของเรานะคะ แต่ละรุ่นเนี่ยไม่ได้ต่างกันค่ะ ตัวรถของเราเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,000 เทอร์โบนะคะดีเซล
2,000 ใช่
common rail เนาะเติมน้ำมันได้ดีเซลได้นะคะ ตัวนี้รองรับน้ำมันได้นะคะB10 ก็ได้นะคะ เติมได้เลยอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็อยู่ประมาณ 16-17 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะคะ
ถือว่าประหยัดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของเราเนี่ยมาพร้อมกับเกียร์นะคะ 6 speed มีทั้งออโต้แล้วก็ manual ให้ลูกค้าได้เลือกตามการใช้งานตามความถนัดในการขับรถได้นะคะ
อ่า ใช่ สมมติว่าลูกค้าชอบเป็นโหมดของเกียร์ออโต้ใช่ไหมลูกค้าก็สามารถที่จะ
ใช่
ดูรุ่นนี้ได้เลยที่มีเกียร์ออโต้ได้นะครับ
ใช่
แล้วก็มีตัว manual mode
มี manual mode ให้ด้วย
ใช่ manual mode ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ของเรานะคะ จะพาไปดูตัวรถนะคะ ซึ่งตัวรถที่โชว์อยู่ของเรานะคะ จะเป็นตัวท็อปนะคะ แต่ไม่ใช่ 4 wheel นะคะ เป็นตัวท็อป
ใช่
เกียร์ออโต้ 6 speed นะคะ
ออโต้
ราคาอยู่ที่ 800,000 นะคะ 89,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้เราก็มีแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ช่วงโควิด ลูกค้าไม่อยากใช้ตังค์เราก็มีโปรเดี๋ยวท้ายรายการนะคะ
สีสวยมากมายเลย
ใช่ เดี๋ยวท้ายรายการเราจะให้พี่วุฒินะคะ บอกโปรโมชั่นรถยนต์รุ่นนี้กันนะคะ ซึ่ง MG Extender ของเรานะคะ มีจำหน่ายทั้งหมดกี่สีคะพี่วุฒิ
อ่า
5 สี
ใช่มีดำนะครับมีสีเงินมีดำ นะครับมีสีเงินนะครับมีสีแดง สีเทาแล้วก็สีขาวนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าถ้าสนใจเนี่ยมี5สีให้เลือกเลยนะครับสำหรับลูกค้าแต่ว่าสีเทาตัวที่โชว์เนี่ยสีสวยมากไม่ต้องเพิ่มตังค์นะครับแบบแบรนด์อื่นๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ MG เลยนะครับไว้ง่ายแล้วก็สมรรถนะ แน่นอนครับทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับแล้วก็ขนได้เยอะช่วงลึก อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยและเป็นเครื่อง 2,000 นะครับทำให้การเร่ง ได้ดีนะครับรอบได้มานั่นเองนะครับเดี๋ยวน้องกวาง
และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ในรุ่นของ MG Extender ตัวท็อปของเรานะคะ มาพร้อมกับระบบ iSmart ด้วยค่ะ
อ่า
เป็นเจ้าเดียวในกระบะนะคะ ที่สามารถสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยภายในตัวรถได้เลยทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถ หรือว่าจะเป็นการสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ค้นหาที่พักค้นหาตัวรถ ค้นหาร้านอาหารผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย
ใช่
นะคะ เป็นสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อตัว X เลย ที่มาให้กับรถโดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเติมเลยสักบาทเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยของ MG Extender ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มที่สุดเลยนะคะ มีทั้งกล้องมองหลังกล้องมองรอบคันเนาะกล้องรอบทิศทาง แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกหรือในส่วนของตัว ABS ก็มีมานะคะ มีครบเลย ในตัวนี้พร้อมกับตัวเรดาร์นะคะ ที่มีให้เตือนมุมอับสายตาให้กับลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ค่ะสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า MG ที่ดูรถ MG Extender ของเรามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปฟังพี่วุฒิกันเลยค่ะ
นะครับก็นะครับแคมเปญนะครับแคมเปญของเดือนนี้เลยเดือนสิงหาเลยนะครับว่าช่วงโควิดนะครับเราทำแคมเปญออกมาที่ รู้สึกว่าได้การตอบรับดีมากกระแสยอดจองดีมากนะครับรถหน้าตาสวย นะครับดูดุดันนะครับ ไฟพวกนี้เป็นโปรเจคเตอร์ LED หมดนะครับท่านี้นะครับโปรของเรานะครับฟังชัดๆเลยนะครับเรามีฟรีดาวน์ให้สำหรับลูกค้าที่ ไม่อยากใช้เงินออกรถน้องกวาง
ใช่ค่ะ
เรามีโปรฟรีดาวน์นะครับตอนนี้นะเรามีโปรฟรีดาวน์ออกรถ0 บาททำได้จริงนะครับทำได้จริงตามนี้เลย นะครับอันนี้โปรนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ใช่
ตอนนี้แคมเปญของ MG Supreme นะคะ ในส่วนของกระบะ Extender ของเราคือใช้เงินออกรถ0 บาทเท่านั้นไม่ใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ
ใช่นะครับ ใช่นะครับอันนี้ทำได้จริงนะก็มีลูกค้าบางรายก็มารับรถไปแล้ว
รับรถไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับถือว่า โปรนี้ของเราทำมากระแสตอบรับดีมาก
ใช่
ลูกค้าทักเข้ามาในเพจหรือว่าจะลูกค้าเข้ามานะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาก็สามารถจองผ่านออนไลน์ได้เลย
ออนไลน์ได้ค่ะ
นะครับผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับช่วงด้านล่างได้เลยนะครับว่าเป็นของ MG Supreme นะฝ่ายขายเปิด
ตลอดทุกวันค่ะ
ทุกวัน เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานั่นเองนะครับหรือถ้าลูกค้าสนใจจะทักเข้ามาในเพจ ก็ยินดีเนาะเรามีนะครับเราสามารถจองออนไลน์ได้นะครับนั่นเองนะครับเราบริการทั่ว
ใช่ค่ะ หรือว่าสนใจจะ test drive ก็ติดต่อเข้ามาทาง
อ่า
inbox ได้นะคะ นัดคิวล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ใช่
ว่าสะดวกเป็นวันไหนเวลาไหนนะคะ ทางฝ่ายขายแล้วก็ศูนย์บริการของเรานะคะ มีการฆ่าเชื้อตัวรถ test ให้กับลูกค้าด้วยก่อนที่จะ
โควิดใช่
test drive นะคะ
ใช่
รวมถึงรถโชว์บนโชว์รูมก็มีการพ่นฆ่าเชื้อตลอดนะคะ
ใช่
ลูกค้าเข้ามาชมรถมา test รถที่โชว์รูมเราได้เลยค่ะ
ก็สบายใจได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับทุกกลุ่มอาชีพ
ค่ะ
มีสิทธิ์ออกรถหมดนะครับทุกกลุ่มอาชีพฟังผมดีๆนะฮะทุกกลุ่มอาชีพสามารถออกรถและทำได้จริงนะครับขอให้ท่านได้ทำงานจริงนะครับพวกนี้นะครับก็สามารถที่ออกรถได้นะครับเกณฑ์การพิจารณาก็ไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากเลยช่วงนี้นะครับแต่ต้องอย่างที่ผมบอกนะครับก็ขอให้มีงานการทำนั่นเองหลักๆเลยนะครับก็สามารถแบบที่ผมบอกกระบะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สามารถที่จะ แปลงได้บรรทุกทำได้หลายอาชีพเลยนะครับอาจจะขนย้ายรับจ้างขนย้าย
บรรทุกบรรทุกได้ ใช่ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างทำได้หมดนะครับกระบะตัวนี้ถือว่าขนของรับของไปขายช่วงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นเอง ก็ถือว่า สมรรถนะโอเคเลยนะครับโอเค
ได้ค่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจโปรนี้นะคะ
สำหรับโปรนี้นะ
ทักเข้ามาใน inbox ตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกจะเป็นช่วงหลังเลิกงานช่วงไหนก็ได้นะคะ
ใช่
แอดมินเรามีบริการตอบให้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
ใช่
ลูกค้าสามารถทักมาได้นะคะ รวมถึงนัด test drive ก็แจ้งทางแอดมินไว้ได้เลยนะคะ
ใช่
หรือว่าจะโทรเบอร์
นะครับ
027214333 ก็ได้นะคะติดต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะ
ใช่
ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางนี้ก็ถ้าเกิดใครมาจะมาหาเราเห็นเราตัวเป็นๆเลย
อืม
ก็มาที่ปากซอยอนุ46นั่นเอง
ใช่ค่ะ
เราอยู่อนุ46นะครับก็มาได้เลยอยู่ติดริมถนนใหญ่นี่เลยนะครับก็สามารถที่มาพบน้องๆฝ่ายขายได้นะครับไม่สะดวกอย่างที่ผมบอกนะครับก็มาที่แอดมินเนาะติดต่อมาทางแอดมินเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวยินดีบริการนะครับอันนี้ก็วันนี้นะครับวุฒิและกวางก็ฝากลูกค้านะครับหรือท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่เข้ามาดูไลฟ์สดก็ดีนะครับหรือติดตามทางเพจของเราก็ดีนะครับก็
ค่ะ
วันนี้เราสองคนก็ถือว่า เนาะ มีความภูมิใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในฝ่ายขายนะครับได้มาทำเสนอโปรโมชั่นแคมเปญดีๆแล้วก็นำเสนอรถที่มีคุณภาพสำคัญเลยครับรถต้องมีคุณภาพนะครับแล้วก็
ค่ะ
สามารถช่วยลูกค้าออกรถได้จริง
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ผมและน้องกวางก็
ขอตัวก่อน
ขอจบเพียงไลฟ์สดไว้เท่านี้นะครับก็ขอบคุณคร
สวัสัดีค่ะ
บ โอเคครับ